ลูกนะเดี๋ยววันนี้เรามาตาละอันนี้เอาได้มาควัก ลูกเจ้าตาศาลามั้งไหมลูกมีได้มาควักมั้งไหม โอ้คงจะมี คงจะมีนะ โอ้มีพิษลูกนะไอ้ไอ้ไอ้นี่วายวายทีหลังวายทีหลังเออ โอ้
ได้ลูกคือแฟนมัน ได้ลูกคือกับติ๊กต็อกแฟนเลย
อ๋ออ๋ออีกตัวนึงลูก ไหวนะ ขอบคุณครับอ๋อมือได้ส่งมือได้ถ้าว่าเต็มแล้วก็มือลุงก็ได้ เดี๋ยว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 นะเราพนะขอบคุณนะที่เขามีน้ำใจให้ในในเรื่องเลยสักก้อนก็รู้อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไปนี่เอาเลยลูกเอาเลย
เจอกัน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 
กลับไปนี่ อ่าเจอกันนะนะ
เอาเลยรู้ก่อนเลยเอาเลยรู้
อ่าเอาเอาเลยเอาเลย
รู้
เอาเอาจับเลย
เอาเจอกันเจอกัน
แม่จับฝาไม่ก็จับไม่ติดจับจับก็จับฝาไม่ติด
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมลูกเอาไหม
ไม่เป็นไรโอ้
เออ อ่า ยังมีอีกไหมลูกคนนี้โอ้มีต่อเดียวลูกจับไปดิลูกจับไปดิ
ทำเหมือนไม่เคย
ลงนะประเพณีเจ้าตาศาลาเราไม่ไม่ไม่ใจวายเป็นเพื่อนลงนะอ่าไม่ละลาบละลวงแล้วไม่เกินซิดกล้องหลูกล้องล้านนะตามประเพณีลูก นะตามประเพณีลูกนะเอาอีกข้อหนึ่งลูก เอาข้อหนึ่งลูก อ่า ขอบคุณค่ะ
ข้างนี้ด้วยข้างนี้
อ่า
แทมกลับมาเลย
อ่าแต้มแต้มเออแต้มนะว่างเรามีชิ้นแต้มเออเอาแต้มแต้มเลยแต้มเลย
เอาข้างนี้อีกรอบ
อ่าหลงนะ
ไหวคืนนี้มั้งเนี่ย
นะตามประเพณีเดี๋ยวไม่ละ อ่า
กระเป๋าหน้าแดงอะไร
อ่าต่อจากนี้กันนะผมจะหิ้วเลยเลยนะนี่นะหิ้วไม่รู้ อ่านิดนิดได้ได้เตรียมข้าวเจ้าบ้าไว้ตรงไหน ในเอามาที่ข้าวเจ้าบ้า
ไปจัดมาไหมไปจัด
อ่าไปไปเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ
วันนี้มาตาศาลาคงจะได้ไปเที่ยวตา